ตอนนี้ผมก็ จะมาดริปกาแฟให้ ดูนะครับ ตอนนี้ผมมีกาแฟอยู่สี่ตัวนะครับ ผมจะมีกาแฟจากสวนของแม่ผมครับ แล้วก็ของอาริโอ ของสวนพ่อ แล้วก็เป็นคั่วกลางครับ วันนี้ผมจะเอาตัว สวนของ คุณแม่นะครับ มาดริปให้ ได้ชิม แล้วผมก็จะชั่งกาแฟของสวนแม่ ยี่สิบ กรัมครับ แล้วก็บด แล้วเราก็จะล้างกระดาษนะครับ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นของกระดาษ ปนกับกาแฟครับ แล้วก็จะอุ่น แก้ว ในส่วนของการดริปกาแฟเราก็จะใช้เวลา สาม นาทีด้วยกันนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ผมก็จะพรมให้ตัว ผงกาแฟ เปียกนะครับ แล้วก็จับเวลา ไป สี่สิบ วิ เทคนิคพิเศษเลยสำหรับผมก็แค่ แค่จดจ่อกับสิ่งที่ทำครับ ไม่มีเทคนิคพิเศษอะไรมากมายครับ แค่ มันเป็นข้อดีที่เรารู้จัก ตัวกาแฟตั้งแต่ต้นน้ำอะครับ ว่าเราแปรรูปมาอย่างไง เราต้องการอะไรจากตัวเม็ดกาแฟตรงนี้ แล้วเราจะดึงรสชาติของมันแบบที่เราต้องการเนี่ยยังไง อย่างเงี้ยครับ ก็เลยทุกตัวผมก็จะดริปไม่เหมือนกันครับ มันจะมีความแตกต่างในส่วนของความหนาแน่นในตัวเม็ดกาแฟอย่างเงี้ยครับ เบอร์บดที่ใช้ก็จะไม่เหมือนกันครับ อัตราส่วนที่ใช้ ก็จะไม่เหมือนกันครับ ก็ถึงเวลา เอาลงนะครับ แล้วเราก็จะชักเพื่อลดอุณหภูมินะครับ แล้วก็เติมอากาศ เพื่อความละมุนครับ
เพราะอะไรคุณอลิโอถึงหลงใหลการดริปกาแฟมากเป็นพิเศษ เสน่ห์ของการดริปกาแฟสำหรับเราคืออะไรครับ
ในส่วนของช่วงดริปกาแฟนะครับ คือการที่ผมได้อยู่กับสิ่งที่รู้สึกอะครับ เวลาเราดริปเนี่ยมันจะมีความตั้งใจ มันจะมีความรู้สึกที่เราจดจ่อครับว่าอะไรที่เรา กำลังทำอยู่ มันจะเป็นความสุขที่เราได้ทำอย่างที่รู้สึกครับ ผมชอบเวลาดริปเพราะว่ามันต้องใช้เวลา มันต้อง มันต้องอยู่กับมัน มันต้องรู้สึกกับทุกอย่างที่เราทำครับ เพราะผมมองว่ามันคืองานศิลปะชนิดหนึ่งที่เราตั้งใจที่อยากนำเสนอหรือว่าถ่ายทอดความรู้สึกที่เรามีออกไปให้ได้มากที่สุดครับ